ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง วันนี้ก็จะพามาดู นะครับ ไก่ฟักใหม่นะครับนอกรังนะครับอันนี้เป็นหลังคอกไก่นะครับ ดูว่าชุดนี้กี่ตัว นะครับอันนี้ก็ นะครับว่าจะทำคอกเป็ดนะครับก็ยังไม่ได้ทำแต่เผอิญ ไก่เขามา ฟักก่อนนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ฟักเองนะครับ เนี่ยครับ จริงๆแล้วไก่เลี้ยงง่ายมากครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะให้ข้าวโพดนะครับ กับ หัวอาหารนะครับเป็ดไข่ นะครับ ก็ถือว่าฟักได้เยอะมากเลยนะครับ มุมที่เขาฟักนะครับคือด้านนี้นะครับที่มีถุงพลาสติกเนี่ยเขาก็ฟักเอง ก็นึกว่าเขาหายไปไหนนะครับมาแอบไป ฟักข้างนอกนะครับ รุ่นนี้ได้กี่ตัวนะครับท่านผู้ชมดู แม่นี้เลี้ยงลูกได้ดีมากครับเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเสริมวิตามินนะครับแต่ไก่นี่เขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ น่ารักเลยทีเดียว ตามวิถีธรรมดานะครับเราไก่นี่เขาจะไปเลี้ยงที่ทุ่งนานะครับ เลี้ยงที่ทุ่งนาก็ เขาก็หากิน กิน หญ้ากินอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กินหนอนกิน มดอะไรพวกนี้กินปลวกนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับเขาฟักเองนะครับ แม่ไก่นี่ก็จะดูแลลูกได้ดีมากแล้วก็ชุดนี้แข็งแรงมากนะครับ ก็เลย ต้องเอาอาหารมาให้แยกต่างหากนะครับ ทีแรกว่าจะทำให้เป็ดอยู่นะครับ แต่เพิ่นให้เขาเลี้ยงลูกจนโตก่อนนะครับพอเขาบินได้นะครับค่อยย้าย นะครับนี่ นะครับ นะครับ น่ารักเลยทีเดียว นะครับ เพลินดีครับเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับกับหลังเลิกงาน นะครับ ก็เลี้ยงไว้เป็น อาหารก็ได้นะครับแล้วก็ นะครับให้เขาฟักไข่ก็ได้ครับถ้าเราจะกินทั้งไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ ที่บ้านเนี่ยไข่ก็ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ แล้วก็ ปลอดสารแน่นอนนะครับ นะครับ ดูกันแบบเพลินๆนะครับ เนี่ยรอยเขาคุ้ยเขี่ยอาหารนะครับ ทางด้านนู้น นะก็ตามธรรมดาเขาก็จะหากินพวกนี้ครับ มีมดมีแมลง นะครับ แล้วก็ของผมก็จะเอาไม้ นะครับ เอาไม้ ขุด แล้วก็ขุดหลุมนะครับ แล้วก็เอาไม้ใส่นะครับ ให้โผล่มานิดนึง ปลวกก็จะเข้าไปกินนะครับ ก็เป็นอาหารธรรมชาตินะครับ เขาก็คุ้ยเขี่ย นะครับ กินปลวกไว้ด้วยนะ แต่ผมก็ต้องเสริมไว้นิดนึง นะครับ นี่ครับ เป็นดีครับผู้ชม ก็ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ทีแรกผมก็เอ๊ะ เสียงลูกเจี๊ยบก็น่าจะเพราะนะครับ พอดีเดินไปดูเป็ด แต่เป็ดน่าอีกสัก 2-3 วันนะครับ ชุดใหม่ นะครับ ก็ ทอดอีกฟักอีก3แม่นะครับ พอดี มาดูแม่ไก่ พอดีฟักแล้วนะครับ แต่ฟักได้สมบูรณ์มากครับ ฟักได้ ไข่มี9ฟองนะครับ ก็ ฟัก ทั้ง9ตัวนะครับ ก็ถือว่า 100% นะครับ แข็งแรงมาก นะครับ โอเคครับ ก็นำบรรยากาศนะครับ วิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง มาให้ชมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ